โอเคก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับถ้ากำลังรับชมรายการไปเชิญนะครับผมตอนนี้ผมในเกม GTA San Andreas กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมใน ตัวเกมที่ผมสร้างขึ้นนะครับเป็นตัวเกม Thailand Special นะครับผมก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวเกมกันคร่าวๆกันนะครับ ว่ามี mod อะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยก็จะเป็นเรื่องของ mod texture ภายในเมืองนะครับ ก็คือประมาณสักน่าจะเกิน 50-60% ใน map GTA San นะประมาณนั้นนะครับ น่าจะเกินนั้นเป็น map แบบ texture หมดเลยครับ เป็น map texture ของฝรั่งนะครับ ผมก็เลยได้เอามาทำการลง mod เพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับผม ครับก็ดูตรงบริเวณบ้าน CJ กันไปก่อนนะครับก็ผมว่าถือว่าสวยดีนะ ชอบเลยแหละแล้วก็ถนนก็มีความสวยความชัดมากขึ้นนะครับผม ตอนนี้ ก็จะเป็น
CJ, them shoes is tight right there.
skin ตัวละครแก๊งในเกม นะครับผมก็ลง mod เป็นแบบพวกไทยสไตล์แล้วพวกนี้อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นแบบ
Your boy deaf or something.
แก๊ง
What's happening, man?
Grove Street ใช่ไหมที่ เป็นแบบ original เลย ผมก็ลงเป็นแบบพวกเด็กช่างอะไรพวกนี้นะครับผมไม่ได้เกี่ยวแบบว่า
Pass the bottle, man.
ต้องเป็นวิไลนู้นวิไล นี้นะครับเป็นแบบช่างนู้นช่างนี้ผมแค่แบบเห็นว่าเป็นเด็กช่างสวยๆผมก็มารวมกัน
Who you bet though?
เฉยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นผมเอามาจาก GTA Supply นะครับ
Trying to mob me, right?
skin GTA Supply มา ลงไว้ในเซิร์ฟสวยๆแต่ถ้าเพื่อน
Hey, dog, what's up?
คนไหนมี skin เด็ก ช่างแบบสวยๆก็
Hey, CJ, man, I like the bread.
แนะนำผมได้นะผมจะเอามาใส่ได้เหมือนกันครับ
Screw you, CJ.
อันนี้ผมแค่เอามาลอง test ไว้เฉยก็ถ้า ผมก็ว่าคิดว่ามัน สวยดี ผมก็เลยไว้อย่างเงี้ยแหละครับ
Kick back, little homie.
ก็ skin ส่วน ใหญ่ภายในเกมนะครับผมก็เป็นแบบ
Yo, I need a beer.
skin ไทยสไตล์เลย ผมลงไว้ก็หลัก
Shit you're drinking.
ก็ น่าจะหลักร้อยตัวนะครับ แต่ก็ไม่เกือบเอ้ยแต่ก็ ไม่ถึงกับทั้งเกมแต่ก็เยอะครับ เพราะว่าแต่แบบเดินไปเนี่ยทั้งตัวละครเมือง LS ทั้งเมืองนี่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ skin ที่ผมลง mod ไว้ทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ อันนี้ผมก็ลง mod แบบ เป็ดเรียวไลท์แบบยังไงอะ แบบตัวละคร
I smoke 'cause it gives me peace of mind.
นะครับมีแอนิเมชันเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นตัวนี้ครับ เดินสูบบุหรี่ครับ มีความแบบสมจริงมากขึ้นนะครับ ชอบตัวนี้แหละก็อย่างนี้ครับเป็น skin พระนะครับผมพระสงฆ์เมื่อกี้ยืนคุยโทรศัพท์อยู่นี่ก็ ท่านก็เลิกคุยแล้วครับนี่มือถือ iPhone น่าจะเป็น iPhone 6s นะครับผม iPhone 6 ประมาณนั้นครับ สวยใช่ไหมล่ะ อย่างนี้ครับผู้หญิงยืนกินเหล้าอยู่ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราลองเดินไปภายนอกกันดีกว่า ไฮด้าผมได้ลง mod ไว้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เพื่อนเห็นรถถังไหมรถถังผมก็ลง mod ไว้ ก็จะมีแบบ เหมือนรถเข็นนะครับเหมือนร้านรถเข็นทั่วไปอะไรแบบนี้ผมก็ลง mod เสริมไว้แต่อันนี้มันไม่ใช่รถเข็นไอ อันนี้
What is this shit you're drinking?
ไอ้ลงเตเกียวลงเตนั่นแหละที่ผมทำ GTA ชีวิตจริงไว้อันนี้ก็เป็นแบบรถเข็นของ mod รถเข็นของอินโดหรือต่างประเทศนะน่าจะเป็นประเทศอินโดผมก็มาใส่มันก็แบบคล้ายๆรถเข็นบ้านเราดีผมก็เลยแบบมันก็ดูสวยดี
That's the one.
ก็น่าจะเข้ากันผมก็เลยเอามาลงไว้ในตัวเกมนี้ด้วย ก็อยู่ทั่วทั้ง map ภายในเกมเลยครับ เยอะเลย นี่ครับ ดูพระสงฆ์ยืนกินเหล้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ควรเป็นตัวอย่างเดี๋ยวติดเหลือง ก็นี้ก็เป็นร้านไข่เกี๊ยวอีกนะครับผมเรียกว่าร้านไข่เกี๊ยวเลยแล้วกันผมไม่รู้ว่าเขาขายอะไร มันเหมือนเกี๊ยวไงแผ่นเหลืองๆเนี่ยผมก็เลยเรียกว่าร้านไข่เกี๊ยวไปเลย อ่ะอันนี้ก็เป็น mod skin อีกแล้วอันนี้ก็เป็น mod รถนะครับ mod รถส่วนใหญ่ผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับผม เพราะว่าผมโหลดมาเยอะผมก็จำชื่อไม่ได้ผมขี้เกียจมานั่งไล่เปลี่ยนชื่อเพราะว่าบางทีชื่อมันก็ไม่ติดไง อันนี้ก็แบบ รถไทยครับรถไทยเยอะอยู่ประมาณนี้ครับก็ผมก็ลงไว้หลายคันอยู่นะ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้ถ้าผมอัพคลิปนี้ไปผมไม่แน่ใจว่าผมจะอัพตัวเกมให้เพื่อนๆได้โหลดเล่นหรือยังแต่ก็ถ้าเพื่อนๆได้โหลดเล่นแล้วก็ถ้ามันเจอบั๊กตรงไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้ครับคือว่าตัวเกมนี้มันยังไม่ 100% นะครับผมยังไม่มีแบบ mod เสกอาวุธเอ้ยยังไม่มีแบบ mod เสกอาวุธแล้วก็ mod warp หรือ mod เปลี่ยน skin mod หลักๆอะไรพวกนั้นยังไม่มีครับแต่มี mod เสกมอเตอร์ไซค์นะครับผม เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกัน กด7นะครับเสกรถกด7แบบพื้นฐานเลยโอ้พระส่งเมาแล้ว นี่ก็เป็น MSX นะครับ เดี๋ยวเรารีวิวไปเรียงคันกันดีกว่า MSX คันนี้นะครับ ก็ผมแทน BF 400 นะครับผม อันนี้ก็ MSX ตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีภายในเกมได้ แล้วเปลี่ยนอะไรได้นะครับ มันจะแรนดอมอะไรไปเรื่อยๆนะครับผม คันนี้ผมมาทำไว้ นานแล้วอ่ะหลายปีแล้วตั้งแต่ผมอยู่ประมาณม.1 ม.2ประมาณนี้ประมาณม.2ครับ ตั้งแต่ผมเล่นเซิร์ฟ Error ครับที่ผมอัพบ่อยๆเมื่อหลายปีก่อนนะครับนั่นแหละประมาณนั้นแหละ ผมก็ใช้ mod นี้เล่นนะผมไปขุดหาเจอนะผมเลยเอามาลงนะ ก็อย่างคันนี้ครับเป็นสีฟ้า แล้วก็ ท่อโยชิคู่แล้วคันนี้ท่อคู่แล้วผม อันนี้มันเปลี่ยนสีแล้วเดี๋ยวผมลองไล่ไปอะไรมันจะสุ่มอะไรไปเรื่อยอันนี้ก็เป็นท่อกระป๋องไง ท่อกระป๋อง เดี๋ยวอันนี้ท่อเดิมนะท่อเดิม เนี่ยอันนี้ท่อเดิมแบบใส่อกไก่ใส่อกไก่แต่อันนี้เมื่อกี้ผมกดเลยอันนี้เป็นท่อคู่แบบใส่อกไก่นะ แล้วก็มี ท่อคู่ใส่อกไก่แล้วก็ท่อป่องใส่อกไก่ เดี๋ยวมันจะมีชิวหน้าเดี๋ยวผมเลื่อนไปเรื่อยๆก่อน ทำไมชิวหน้ามันไม่ขึ้นหรอวะ ชิวหน้านี่ไงชิวหน้าเดี๋ยวเนี่ย ชิวหน้าเนี่ยชิวหน้าขึ้นแล้ว โอเคครับก็ประมาณนี้ มันจะ random อะไรไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ไปที่ NMAX อันนี้ NMAX ตำรวจนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับผมเพื่อนๆน่าจะเห็นกันบ่อยแล้ว เพราะว่าคันนี้ผมก็แจกไว้ในช่องผมแล้ว อันนี้ก็ดีม110 i นะครับ ก็ดีมแต่งทรง สไตล์แว่นๆเลยครับผม ก็ประมาณนี้เปลี่ยนสีได้ครับผม ถ้าขับก็ส่วนใหญ่จะไม่ได้ตรงแบบ100%แต่ว่าแบบใกล้เคียงกันนะครับผมลงท่าขับไปใกล้เคียงกัน เพื่อจะได้แบบไม่มีการแบบเหมือนแบบ ไม่สมจริงไงอันนี้ผมก็ลงแบบสมจริงนิดหน่อยนะครับ ถ้าขับส่วนใหญ่จะแบบตรงกันนะครับผมก็ไม่ได้แฮนด์ CJ จะไม่ได้แต่งตรงมือ100%แต่ก็ไม่แบบเลยจนน่าเกลียดนะครับผมก็ประมาณนั้นพิซซ่าบอยผมไม่ได้ลง mod ไว้ ผมไม่ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันว่า รถแต่ละคันลงแทนอะไรเพราะผมก็ลืมไปแล้วครับ ก็คันนี้ก็ดีม110 i คันนี้ก็เวฟ110 i นะครับผมเมื่อกี้ผมลืมไปอันนี้ก็ตุ๊กตุ๊กนะครับผม ตุ๊กคันนี้ก็ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปลงบนรถกอล์ฟใช่ไหมผมว่าเราไปลงไป ไอ้มอไซค์4ล้อมอไซค์วิบาก4ล้อแล้ว ATV นะครับ นี่ก็ดีม100ครับผม ดีม100เปลี่ยนสีได้เลย ส่วนใหญ่ผมเน้นไปแบบรถที่มันเปลี่ยนสีได้เนาะ อันนี้ก็ XMAX นะครับ มันเปลี่ยนชื่อไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงเปลี่ยนชื่อไม่ได้ แต่ XMAX อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีภายในเกมได้ครับผม อันนี้ FCR 900ครับผม จะเป็น2จังหวะ อันนี้เปลี่ยนสีไม่ได้ครับผมเน้นแบบ อยากให้มันเป็นเดิมๆเนี่ยแบบเพื่อนๆคนไหนมีรถแบบ2จังหวะเดิมๆทรงแบบรถกระเทยอะไรพวกนี้เพื่อนๆน่าจะรู้จักนะรถกระเทยเนี่ยเขาเรียกว่ารถกระเทยเนี่ยโนวาแดกเนี่ยประมาณนี้ครับรถกระเทยเพื่อนๆมี2จังหวะเดิมๆคันไหนให้ผมมาลงในตัวเกมนี้ก็บอกได้นะ ผมอาจจะพูดยืดเยื้อน่าเบื่อหน่อยขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้ก็ฟรีเวย์แล้วเป็น chopper แบบรถ custom นะสวยๆเลยผมชอบผมก็เลยเอามาลง นี่ก็เป็นซูเมอร์ครับเดิมๆเลยครับเปลี่ยนสีได้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาขับ ซูเมอร์กันดีกว่า นะ random ได้สีแดงด้วย ก็ตัวเกมนี้นะครับผมก็หลักๆประมาณนี้รีวิวรถนานหรอกนี่ครับส่งเอครับยืนซื้อขายยากันอยู่เลยโอ้ยเสียงเกมดังขออนุญาตเบาเสียงเกมสักครู่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เนี่ยประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็น skin ตำรวจไทยครับแต่ skin อันนี้มันเป็นน่าจะเป็นเวอร์ชัน2เวอร์ชัน1ผมแจกไปแล้วอันนี้เป็นเวอร์ชัน2เวอร์ชัน2จะมีเฉพาะในตัวเกมนะครับผม พิเศษหน่อย ก็จะแบบค่อนข้างสวยครับไอ้มือขาวๆนี่มันไม่ได้ bug นะครับผมลง texture แบบเป็นถุงมือไว้ ประมาณนี้แหละครับผม ไปต่อ นี่ก็เป็น skin เด็กนักเรียนนะครับผมก็ไม่ได้ลง mod เปลี่ยน skin ไว้ไงก็ไม่ได้แบบ ลงรายละเอียดลึกอันนี้ก็ เป็น mod นี่ก็เป็น skin ทรงเอยืนขายยาอยู่ นี่ผมไม่ได้ลงรายละเอียด mod ไว้เยอะเอ้ย ไม่ได้ลง mod เปลี่ยน skin มันก็เลยเจาะลึกรายละเอียด skin ไม่ได้ประมาณนั้นแหละครับเพื่อนเพราะว่าจะพูดงง นี่ก็เป็น ผู้สาวนะครับผมยืน ดูดบุหรี่อยู่ ก็ผมได้ลง skin ไว้เดี๋ยวผมหามาลงเสริมให้นะครับผม นี่ครับผม ก็ประมาณนี้พาชมเรื่อยๆไป พาชม map ไปอันนี้ก็ map ร้าน KFC แล้วครับผมแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนแบบไม่ได้เปลี่ยนแบบ KFC ไทยก็ยังเป็นแบบ KFC ในแนวนี้อยู่เดี๋ยวถ้าผมเปลี่ยนไปแบบเป็นป้ายโฆษณาไทยดู มาเสริมให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้ครับผม ไป ขับไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นตำรวจไทยนะครับ นี่ผมไม่ได้ลง skin ไว้ ขออนุญาตขับผ่านไปเรื่อยๆเลยกันอันนี้ก็ skin นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปทางที่ skin มากกว่า mod เสริมอะไรพวกนี้ยังไม่มีนะครับผมยังไม่มีเลย ก็ตัวเกมคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะ แล้วก็มี อันนี้รถตำรวจรถตำรวจไม่ต้องตกใจนะว่าเป็นรถของแบบต่างชาติอะไรพวกนี้พอดีว่าผมก็โหลดมาจากรถต่างชาติแบบผมไม่ได้เปลี่ยนลายรถเลยไงเพราะรถบางคันผมก็ต้องเอามาเปลี่ยนลายเปลี่ยน skin เองไงผมเลยไม่ได้ทำ ก็เดี๋ยวผมลง mod ไอ้นี่ mod อะไรวะ mod รอยสักอะสักยันต์อะเดี๋ยวผมพาไปสักยันต์แล้วกันพาไป test อันนี้คลิปนี้อัดยาวๆเลยไม่ได้ตัดเลยครับเพื่อความ real ๆเรียวครับไม่ได้เร็วเรียวเรียวเน้นความเรียวไว้ก่อน ร้านสักร้านนี้ครับ อันนี้ก็ skin ผู้สาวอีกแล้วครับผม แต่ผมจำไม่ได้นะว่าที่ผมลงไว้มันเป็นลายไหน
Kick back, dude. What you have?
แต่ผมจำได้ว่ามันอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวผมขอหากัน ใช่ลายไหนเนาะ ลองขอลายนี้ก่อน
Okay, you're marked for life.
อ๋อไม่ใช่นะครับผม เดี๋ยวผมขอ สักครู่หนึ่ง
You're wearing art now, man.
อ๋อนี่ครับสักยันต์นะครับผม นี่ยัน5แถว มีป่ะเนาะ
Keep this clean for a few days, okay?
ไม่น่ามีครับน่าจะมียัน5แถวอันเดียวตรงนั้น เดี๋ยว ผมขอลงยัน5 แถวไว้ก่อน
Dude, this looks fresh, man.
นั่นแหละ แล้วก็ เอยู่ตรงไหนอ๋อลืมละ นี่โลแบ็ก
This'll be sore for a while.
ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ว่ะเพื่อนๆผมลืมแล้วว่ะ
Dressed to kill, man.
นี่ครับผม ประมาณนี้ครับเพื่อน
Anytime, man. Anytime.
โอ้ ต้องไปถอดเสื้อว่ะเพื่อนๆแต่เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วใช่ไหมเป็นรูปหนุมานกับ รูปยันห้าแถวข้างหลัง เดี๋ยวถ้าผมลงเสริมเดี๋ยวผมเป็นแบบเวอร์ชันอัปเดตภายหลังแล้วกันนี่ผมทำแล้วแบบขอแค่ให้มันมี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยว อันนี้ไปไกลเลยก็คือ mod ล้อรถนะครับผม ผมลง mod ล้อรถไว้ เดี๋ยว พาเพื่อนๆไปก่อน ไปที่อู่ซ่อมรถเอ้ยอู่แต่งรถเดี๋ยวที่มันเป็นรูปไอ้เนี่ยประแจสีแดงเพื่อนๆนี่ เห็นไหม ไปแบบเป็น ล้อรถแบบ ล้อรถสไตล์ไทยนะครับเป็น mod นี้ผมไปขุดมาแบบ mod นี้นานเหี้ยแบบผมขออนุญาตหยาบเลยกันเพราะเป็น mod แบบนานมากผมอยู่ดีๆไปขุดเจอมาเป็น mod แบบสมัยแบบหลายปีแล้วอะ หลายพูดว่าเป็น10 ปีน่าจะได้เป็น mod แบบล้อไทยนะครับเป็น mod แบบถ้าเพื่อนๆรู้จัก GTA เซิร์ฟไอ้เนี่ย MC Classic แบบเพื่อนๆน่าจะรู้เลยเพราะเมื่อก่อนเขาก็ทำแบบตัวเกมแจกเหมือนกัน ตัวเกมเซิร์ฟเขาอะ ของผมเอามาทำแจก เอาของเขามาแหละทำแจกให้เพื่อนๆได้เล่นกัน เอ๊ะ มาถูกทางปะวะ เพื่อนๆผมมาถูกทางปะวะ เพื่อนผมจะมาผิดวะ เดี๋ยว ผมต้องขึ้นทางนี้วะ ผมไม่แน่ใจว่าผมต้องขึ้นสะพานไหม อาจจะต้องขึ้น ชิวๆนะเพื่อนๆ เราชิวๆกันอยู่แล้ว แล้วก็ผมลง mod ไอ้นี่นะ เอฟเฟกต์เห็นไหม เนี่ยมีความสวยสมจริงมากขึ้น เอ้ยเพื่อนๆผมว่าผมมาผิดทางแล้ววะ ผมลืมอ่ะเพื่อนๆว่าไอ้ร้านซ่อมรถมันอยู่ตรงไหน ร้านแต่งรถอะ ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว จริงๆผมลืม อาจจะเสียเวลาหน่อยขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมลืมจริงไม่ได้ ผมลืมจริงไม่ได้ตอแหลเลยเนี่ย ลืมจริงจัง โอ้ย ขับกันชิวๆเพื่อนๆ นี่ก็เพราะมอนรถขยะบั๊กอยู่เดี๋ยวผมต้องไปเอาออก นี่มอน แท็กซี่ไทย แดงน้ำเงินนะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ยังอยู่หรือเปล่า มอนแท็กซี่แดงน้ำเงิน เอ้ย แท็กซี่แดงน้ำเงินในชีวิตจริง เพราะมันเก่ามากแล้ว เฮ้ย อ๋อนี่ไง เข้าได้ปะเนี่ย โอ้โหขับมาตั้งนานเพื่อนๆเข้าไม่ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยไปรีวิวภายหลังแล้วกัน ขอไปเอาเพื่อนเสียเวลาด้วยกันมา ไหนๆก็มาตรงนี้แหละมา ก็พามาดู texture ตรงนี้ เดี๋ยวก็ ผมก็ทำแอบๆไว้นิดหน่อยทำไว้นานแล้วเพื่อเอามาใส่ ในตัวเกมนี้แหละ ทำไว้หลายปีนะ ไว้ถ่ายรูปตอนผมเล่นแซมอะเล่นเซิร์ฟออนไลน์ เนี่ย ลำพังเหงาไม่เท่าลำโพงไม่ดัง เฉียบมาละมันดูแบบ มีความเป็นไทยไงเพราะมีภาษาไทย แล้วตรงนี้ก็อะไรวะ ร้านอาหารตามสั่งนะนี่ก็ ว่ายินดีต้อนรับ ประมาณนี้แหละตรงนี้ โอเค เรามาดูบรรยากาศเดินดูบรรยากาศชิวๆกันไป เพราะว่าส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีอะไรเสริมผม ลงไว้นิดเดียวไม่ได้ลงไว้เยอะ ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ แต่ถ้ามีอัปเดตเดี๋ยวผมจะ มาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันใหม่ แล้วก็อะไรวะ มีอะไรอีกเนาะแล้วก็มีอาวุธผมพูดไปยังวะอาวุธไทยผมก็ลงไว้นะที่ผมเคยทำคลิปแจกอะก็ประมาณนั้นแหละแพ็คเดียวกันเลย ที่อยู่ในตัวเกมนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็มีมอดรถไฟไทยใช่ใช่รถไฟไทย ผมก็ลงไว้นะ เพื่อนๆก็มาหาดูกันได้ มอดรถไฟไทยนะมาจากช่องใน YouTube ช่องหนึ่งผมก็โหลดไว้หลายปีแล้วส่วนใหญ่เป็นมอดเก่าๆแล้วแหละผมว่ามา รวมกันให้เพื่อนๆได้เล่น ผมอยากทำไง ประมาณนี้แหละ ผมหาที่ปิดคลิปแป๊บ เฮ้ยเมื่อกี้น่าจะปิดตรงนั้นน่าสวยกว่า นะ ไหนๆก็ไหนๆละมาตรงนี้เลยกัน มีความ texture เยอะผมดูหน่อยหน่อย มา ก็โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ก็ใครที่อยากให้ผมอัปเดต mod หรือว่าลงคลิปอะไรต่อก็สามารถบอกกับผมได้ทักแชทมาคุยกับผมได้นะครับผมเฟซผมก็ทิ้งไว้ใต้คลิปตลอดนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ใคร ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับผมก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะ ในเกมก็ตกชีวิตจริงก็ตกนะครับที่บ้านผมตกช่วงเย็นแทบทุกวันเลยก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมส พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับผมดูแลสุขภาพตัวเอง ให้ดีตลอดเวลานะผมก็ขอบคุณนะครับผมก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผมบ๊ายบายครับ รักนะครับรักทุกคนครับจุ๊บๆขอบคุณมากครับที่รับชมบาย สวัสดีลุงตี